กลับมาช่วงที่2ของ Talk to Ways ผมยังอยู่กับดร.เวทินชาติกุลผู้อำนวยการสถาบันทิศทางไทย กลับบ้านไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงเอ๊ะเขาจะเทเราทิ้งไหมอาจจะเหลือเยื่อใยอยู่ในใจหรือเปล่าอาจารย์เวทิน
คือแหม ผมก็คิดว่า ถึงขนาดนี้บางคนเนี่ย มันเป็นสภาพของคนที่ ไม่รู้นะคุณต้นอย่างผมเนี่ย คือถ้าแพ้เราก็ รู้แพ้รู้ชนะ
อืม
ถ้าคุณคิดว่ากำลังขับเคี่ยวกัน
อ่า
แต่ผมคิดว่าบางคนเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะ
ฮะ
ดูจากการโพสต์ในโซเชียลมีเดียหรืออะไรเนี่ยยังรู้สึกว่าแหมนะครับตัวเองกำลัง
อืม
เหมือนกับไม่รู้ว่าปลอบใจตัวเองหรือว่าหลอกตัวเองอันนี้มันเส้นแบ่งมันชักจะแบ่งกันครับ
มันมีอยู่โพสต์หนึ่งยาวมากขออภัยผมไม่ได้เอามาตัดได้แต่ไม่รู้เดี๋ยวฝ่ายรายการเขาอาจจะหาเจอไอ้นั่นมโนเป็นตุเป็นตาเลยมาแล้วเว้ยดาบแรก CIA เขาเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาจะดำเนินการใต้ดินโค่นล้มอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหมโนได้แบบยาวเป็นย่อหน้าเลยอ่ะ
นะครับอ้าวคือผมถึงบอกนะครับว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันเป็นอาณัติสัญญาณซึ่งแน่นอนแล้วครับนะฮะพอเราไปย้อนดูนะฮะจะบอกว่า เขา เรื่องอเมริกาเนี่ยนะฮะมีเกี่ยวข้องอะไรกับม็อบเนี่ยอันนี้ก็พูดยากนะครับแต่ว่ามันมีร่องรอยซึ่งจริงๆ
อ่า
เราก็พูดถึงมาบ่อยครั้งแล้วนะครับคุณไบรอันเบเลติกก็พูดถึง
อืม
บ่อยครั้ง
อืม
นะครับในแง่ของ ความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงนะครับระหว่างอเมริกากับม็อบนะฮะตอนนี้ซึ่งแน่นอนว่าต้องบอกว่าพอย้อนไปนะคุณต้นนะฮะผมคิดว่าตั้งแต่ปี
ฮะ
55 นะที่นาซาจะเข้ามาขอใช้อุตภเปา เป็นสถานีตรวจอากาศแล้วตอนนั้นเป็นเรื่องเป็นราวกันมากนะครับแล้ว คุณยิ่งลักษณ์นะรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะสุดท้ายแล้วก็ ทางกองทัพนี่ไม่ให้ใช้
อืม
ถูกไหมฮะและหลังจากนั้นก็ไปดูนะฮะคือก็มีความเคลื่อนไหวนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยง กับกรณีที่ ต้องบอกว่าทั้ง Official และไม่ Official นะครับด้านหนึ่งก็เนี่ยฮะพวก
ฮะ
NGO นะฮะพวกที่ตอนนี้อย่างนาย เดวิดสเตรทฟัตเนี่ยนะฮะยิ่งก็ ไปเป็น บุคลากรของธรรมศาสตร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็ได้เคลื่อนไหวไปจริงๆก็เคลื่อนไหวมาก่อนหน้านี้แล้วแต่แนวทางการเคลื่อนไหวมันก็จะชัดเจนขึ้น
อืม จริงๆเดวิดเนี่ยถ้าฟังจากค่ายผู้จัดการนี่เขาบอกเลยนะเนี่ย CIA เนี่ย CIA
ก็นี่ไงผมถึงบอกว่าเวลาเราได้ยินข่าว CIA ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะผมก็จะนึกถึงข่าวของที่คุณสนธิออกมาพูดถึงนะครับว่าเนี่ย
ฮะ
CIA ในประเทศไทยไม่ได้มีแค่เดวิดสเตรทฟัสอันนี้อ้างคำพูดของคุณสนธิเลยนะฮะแล้วปรากฏว่าคุณหทัยรัตน์ภรรยาของคุณเดวิดก็บอกว่าจะฟ้องคุณสนธิ
อ่า จากวันนั้นจนวันนี้ยังไม่มีเลย
ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าฟ้องยังแต่เรายังไม่เห็นข่าวว่าฟ้องเลยนะฮะจนกระทั่งวันนี้
ฮะ อ่า เอ๊ะอย่างนี้เป็น จนกระทั่งวันนี้ยังไงครับ
ก็เนี่ยฮะก็คือเนี่ยคือ CIA นะฮะ ซึ่งอันที่สองเวลาได้ยิน CIA ก็ผมนึกถึงบทความหนึ่งนะครับของคุณ วันชัย รุจนวงศ์
อ๋อ
นะฮะท่านเป็นอดีตอธิบดีอัยการฝ่ายต่างประเทศนะครับนะคือท่านไม่ได้บอกว่าใครอยู่เบื้องหลังอะไรยังไงนะครับแต่ท่านวิเคราะห์
ครับ อืม
อันนี้น่าสนใจนะคุณต้นนะฮะเป็นบทความเก่านะครับท่านวิเคราะห์สมัยที่ม็อบกำลังฮือแรงๆเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
คือท่านมองว่าข้อที่หนึ่ง มันมี ม็อบในประเทศไทยที่ไหนที่จู่ๆมันมีธง ของประเทศอื่น
อุยกูอ่า
อุยกูร์เนี่ยไปโผล่กลางม็อบ
อ่า เน้นไปเลย
ใช่ไหมฮะ
อืม
ซึ่งพอเราไปดูอุยกูร์เนี่ย มันก็จะมีข่าวก่อนหน้านี้อีก ที่มีคนอุยกูร์สองคนที่กลายเป็นผู้ต้องหาในคดีวางระเบิด
ครับ อืม
นะครับที่ราชประสงค์ที่พระพรหมถูกไหมฮะคดีความตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ในศาลอยู่นะฮะตอนนั้นก็
ฮะ
เอ๊ะทำไมคนอุยกูร์สองคนถึงกลายมาเป็นคนที่เป็นมือวางระเบิดได้อะไรอย่างเงี้ยนะนั่นก็เงียบไปจนถึงจุดหนึ่งว่าพอมีม็อบมาธงอุยกูร์ดันมา
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากว่าไปอยู่ในม็อบได้ยังไง
ถูกนะ
ก็เหมือนกับที่คุณวันชัยแกตั้งข้อสังเกตเนี่ย
อันที่หนึ่งที่คุณวันชัยตั้งข้อสังเกตสองก็คือว่า คุณวันชัยเนี่ยอันนี้ ผมก็คิดแบบเดียวกันนะว่าการเอาประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับมาเป็นประเด็น ในการนำเนี่ยนะฮะซึ่งเราพูดมาตลอดนะคุณต้นว่า
ฮะ
มันเป็นประเด็นที่ ไม่ได้มีบริบท ทางการเมือง สนับสนุนอะไรเลยมันเหมือนกับจู่ๆก็ถีบอยู่ๆก็นึกอยากจะถีบเพดานก็ปลุกขึ้นมาอย่างนั้นนะฮะ
อ่า
ทั้งที่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นเนี่ย มันจะเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความแตกแยก มันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน
พออาจารย์พูดอย่างนี้นะมันเห็นเขาลางคือถ้าเวทินชาติกุล กำลังเอ็นเอียงไปทางม็อบ3นิ้ว3กีบเมื่อวันก่อนวันที่10สิงหาคม2563เวทินชาติกุลจะเดินหนีจากม็อบนี้ทันทีเพราะคุณไปอ่าน10ข้อเรียกร้องถึงสถาบัน
ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ก็ได้ครับคุณต้นว่ามันจริงๆเนี่ยเท่าที่ทราบมามันมีการไปพบกันนะครับระหว่าง ระดับนำของม็อบนะฮะ
อืม
กับนักธุรกิจซึ่งก็อาจจะมีความคิดคล้ายๆกันนะครับไม่บอกแล้วกันว่า เป็นนักธุรกิจค่ายไหนนะครับแต่ก็เป็นนักธุรกิจใหญ่นะครับเอ่ยชื่อมาคนก็จะรู้จักหมดนะครับแล้วก็ไม่ใช่คนเดียว
อืม อืม
นะฮะ
มากันเป็นแพ็คเลย
มากันเป็นแพ็คเหมือนกันนักกินข้าวคุยกันนะฮะก็ปรากฏว่า
อืม
ก็ ผมคิดว่านะครับด้วยความที่เขามีประสบการณ์ นะฮะมากกว่าเนี่ยนะเขาก็อาจจะบอกกับระดับนำของม็อบว่า เอ้ยไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่ได้ ง่ายๆอย่างที่คุณคิดนะก็เหมือนเตือนเหมือนปรามอ่ะ
อ่า อืมอืม
เหมือนปรามเหมือน
คืออย่าได้ทำแบบนั้นเลย
คือด้านหนึ่งก็อา
อ่า
จจะไม่ได้เห็นแย้ง
อืม
ในแง่ของความต้องการที่อยากจะเปลี่ยนแปลง
อยากจะล้มประยุทธ์หรืออยากจะอะไรอย่างนี้
คือถ้าล้มประยุทธ์เนี่ยเขาเห็นด้วยแต่ถ้าจะล้มอะไรที่มากกว่าประยุทธ์เนี่ยนะเขาก็เหมือนกับว่าเอ้ย
อ่า อ๋อจะไป อ่า
ต้อง ต้องนั่นหน่อยเพราะว่าด้วยแน่นอนเขาประสบการณ์มากกว่าเขาอยู่ในเมืองไทยเขารู้ว่าวัฒนธรรมรูปแบบของความเป็นความรู้สึกนึกคิดของคนไทยเป็นยังไงนะครับอาจจะมีการปรามนะฮะคือผมจะบอกว่าถ้าเป็น
อืม
คนไทยเองคิดเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เขา จะคิดแบบคิดแล้วคิดอีก แต่ปรากฏว่า
ไอ้แกนนำชุดนี้
แกนนำ เหมือนกับมั่นใจในตัวเองมากและไม่เชื่อ
ก็เลยทะลุเพดานซะเลย
แต่ถ้า เรื่องนี้เป็นคนคิดไม่ใช่คนไทยคุณต้นเข้าใจไหม คือเขาไม่ได้สนไงคือแต่เขา
คือมันไม่รู้จักประเทศไทยมันไม่สนอะไรจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ถูกแต่เขารู้ว่าเรื่องนี้ถ้าจิ้มลงไป
มันมีผล
แล้วประเทศไทยแตก ถูกไหมฮะ
มันจะมีผลกระทบอย่างรุนแรงกับประเทศไทยเลยแต่มันไม่สนหรอกว่ากระบวนการขั้นตอนวิธีการมึงจะไปแตกแยกกันเรื่องของมึง
ถูก คือ จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้เพราะว่าสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยเขาอาจจะผมไม่รู้แต่เขาอาจจะมองว่ามันไม่จำเป็นต้องสำเร็จก็ได้
แค่ยุแย่ให้มันแตกกันก็สนุกแล้ว
ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้วนะฮะมันเป็นที่มาที่ทางระดับของ อัยการนะครับอดีตอัยการฝ่ายต่างประเทศคือคุณวันชัย ก็ได้วิเคราะห์ซึ่งผมเห็นด้วยหมดเลยนะว่า คนที่คิดแผนแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องเป็นระดับเขาใช้ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็น CIA นะแต่เขาต้องบอกต้องเป็นคนระดับ CIA เท่านั้นถึงจะคิดได้
คือไม่ธรรมดาว่างั้นเถอะ
มันเห็นไหมฮะ คือด้านหนึ่งรู้ลึกรู้สภาพความรู้สึกนึกคิดของคนไทยรู้ว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นจะมีอีกฝั่งหนึ่งโกรธ พยายามยั่วยุ ถูกไหมให้เกิดความโกรธให้เกิดความเกลียด ให้อีกฝั่งหนึ่งซึ่ง รู้สึกว่าถูกกลถูกด่า ถูกจับจ้วง แบบนี้ ออกมาปะทะแล้วสังคมไทยก็มันพร้อมที่จะเปิดให้
ระเบิดทันที
การ ก็ มันเป็นแผนซึ่งเหมือนเป็นสูตรด้วยซ้ำมันสูตรด้วยซ้ำซึ่งใช้ในจริงๆผมไปดูในหลายประเทศซึ่งมันมีการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ถูกไหมฮะมันก็คือสูตรแทบจะเป็นสูตรเดียวกันเกือบหมดอ่ะใน
ชนชั้น การปกครองการกดทับ
ครับ
ศาสนาเนี่ย 4-5 อย่างเนี้ยที่เขาใช้กัน
ใช่ใช่บังเอิญว่าเขา
ทุกครั้ง
ไม่ได้ถ่องแท้ไงคือถ้าผมบอกว่าถ้าไอ้คนไทยที่อาจจะคิดคล้ายๆกับแกนนำหรือว่าระดับนำของม็อบเนี่ยเขารู้ว่าเอ้ย
มันไม่สำเร็จนะ
เขาอาจจะผ่านความพ่ายแพ้สมัยพกทมาแล้ว เขาเลยรู้ว่าเอ้ยมันไม่ได้ง่ายๆอย่างที่พวกยูคิดนะ
ฮะ
แต่เนื่องจากว่าพวกระดับนำมันอาจจะหนึ่งก็คือเป็นเด็ก สองก็คือรู้แต่ทฤษฎี
ฮะ
สามก็คือความบุ่มบ่ามมุทะลุไม่รอบคอบของตัวเอง ก็เลยเนี่ยนะครับนำไปสู่ชะตากรรมแบบนี้นะฮะ
ฮะ
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่านะระดับเนี้ยนี่คือครั้งที่สองนะที่นอกจากว่าคุณสนธิออกมาพูดเรื่อง
ฮะ
นายเดวิดนะฮะเป็น
สเต็กฟัสอ่ะ
CIA นะครับแล้วก็จะมีความกันอยู่กับภรรยาของคุณเดวิดเนี่ยก็คือครั้งที่สองที่ได้ยินเรื่อง CIA จาก
คุณวันชัย
การวิเคราะห์ของคุณวันชัยเนี่ยนะฮะ แล้วก็เนี่ยก็มาเห็นเนี่ยโตเป็นๆมาแหละ
นี่ย้ำจังเลย ย้ำจังเลยตัวเป็นๆ ที่ตัวคุณตัวอาจารย์เองยังบอกว่าขอดูหน่อยเหอะว่าจริงไหม แต่ก้าวย่างนี้น่าสนใจพอตัวเป็นๆมาอาจารย์ผมมีเรื่องที่จะส่งต่อแน่ๆอันนี้ผมต้องถามเลยแต่ก็ดูเหมือนว่า คนก็ยังไม่ค่อยไว้วางใจนี่ขนาดเดินทางไปพบนายกประยุทธ์รองนายกประวิตรถึงทำเนียบเลยนะ แต่พฤติกรรมในอดีตพวกคุณมันก็ไม่น่าไว้วางใจอ่ะ
พฤติกรรมในปัจจุบันก็น่าสงสัย
น่าสงสัยไหม
อ้าว ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าถ้าไม่รู้เดี๋ยวก็ย้ำอาจจะรู้แล้วก็ย้ำอีกที มันมีตอนนี้กำลังสร้างนะครับสถานทูต ระดับแบบเหมือนกับเป็นฮับ
ที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ที่เชียงใหม่ด้วยที่กรุงเทพด้วย
อ๋อเอาละคุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวอาจารย์เวทินจะมาวิเคราะห์เพราะอย่างที่ผมบอกคือหลายคนอาจจะเห็นข่าวตามแบบที่อาจารย์ว่าแหละเฮ้ยมันตั้งท่าจะเทเว้ยเฮ้ยมันเข้ามาพบนายกเว้ยเฮ้ยแต่เมื่อ2 ปีก่อนมันเพิ่งจะเชิญในเพนกวินไปนั่งกินชีสเค้กนะ เฮ้ยเมื่อเกือบ10 ปีก่อนมันเพิ่งจะไปเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงนะ
ไม่กี่วันก็เพิ่งให้แม่ของม็อบ
เข้าพบ
เนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์เวทินจะมาเคาะในประเด็นนี้ในช่วงสุดท้ายกันครับ